สวัสดีครับเพื่อนๆ และทุกคนที่มาทางเข้ามานะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องชัยเอมนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา PVP Chaos นะครับโดยที่แน่นอนครับผม <laughs> เกลด้านะครับผมไม่ใช่ลูกรักผมแน่ๆเลยแต่มันคือมะเร็งนะครับนะก็มากับทีมนะครับที่ buff เลือดให้เราแบบ 300%นะครับผมพร้อมกินอาหารนะครับผมที่เพิ่มเลือดอีกนะครับอีก 10%นะบวกกับเอฟเฟกต์ฉายาก็เป็น 14%เลยนะครับผมนะโอเคครับผมมาดูตัวแรกกันนะครับผมนะเมลคิล่านะครับผมสีฟ้านะซึ่ง HR ของเมลคิล่านะครับจะเพิ่มความสามารถได้พลังโจมตีนะครับผมที่มีเอฟเฟกต์รอดชีวิต 30%นะครับและเพิ่ม stack พื้นฐานของพวกพ้อง 3% นะครับผมต่อ1เอฟเฟกต์เผาไหม้นะที่ติดศัตรูสูงสุดนะครับผม 5 อันนะครับผมนะตามด้วยเบ็ดนะครับผมก็จะเพิ่มเลือดนะครับผมพวกพ้อง 12%ต่อ1เอฟเฟกต์ debuff ที่ตนเองติดนะครับผมนะตามด้วยนะครับผมเกียร์โมนะครับผมก็จะเพิ่มนะครับผมพลังชีวิต 15% ใน PVP นะครับผมแก่พวกพ้องนะครับโอเคเพิ่ม stack เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดแล้วก็กินอาหารเลือดอีกนะครับผมนะผมจะให้ดูว่ามันเพิ่มได้ถึงขนาดไหนนะครับในโหมด Chaos นะจากไลฟ์เมื่อคืนนะครับเกลด้าเลือด1,500,000ทุกคนนี่โหมด Chaos นะนั่นแหละครับเพิ่มถึง1,500,000นะในโหมด Chaos นะ1,500,000นะทุกคนไปลองดูกันครับผมไปโอเคผมทีมแรกนะผมเจอกับทีมโอ้ย <laughs> เจอกับทีมเผ่าปีศาจนะครับผมก็ ลองลุ้นครับว่าเขาจะสับเราตายไหมนะแต่ว่าเราเจอกับ โอ้โอ <laughs> จำได้ไหมครับว่า passive ของเมลคิล่าบอกว่าอะไรนะครับบอกว่าถ้าเรามี debuff นะครับ เราจะเพิ่ม stack พื้นฐานให้ตัวเองนะครับผมกับพวกพ้องนะแล้วก็เบ็ดนะครับก็ยังเพิ่มเลือดให้พวกพ้องด้วยนะครับผมนะลองดูว่าเขาจะอุ้ยเกือบตายเหมือนกัน <laughs> แย่ละเบ็ดไม่นะ เรามาดูเลือดกันนะครับผมนะจากที่มีน่าจะ buff เต็มแล้วแหละ 400,000 นะครับนะ เพิ่มเติมพื้นฐาน 400,000 เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มเลือดให้กันนะ ผมจะไม่ฆ่า มอนสปีดก่อนนะ <laughs> มอนสปีดนี่มันเพิ่ม buff ให้เรายังไงล่ะ ขอเอาหมูไปต่อยกันแล้วกันนะครับผมนะ อือหือ <laughs> ยังไม่ buff นะเนี่ยดูดิโอ้โหเรียบร้อยครับผมเอ้า ผมลืมดูเขาใส่เมลคิล่า undead มาเลยเนี่ย อุ้ยแย่แล้ว หวังว่าเซลดิตเขาคงไม่มีการ์ด <laughs> กูไม่หวังแล้วน่าจะมีแหละ เลื่อนการ์ดขนาดนี้นะครับนะ โอ้ยหายเลย <laughs> สับหายเลยเรียบร้อยเลยจังหวะนี้ ติดเชื้อมานะครับผมไม่ใช่สิโทษคนละอันกัน โอเคครับผมไม่เป็นไรนะครับนะ เรา สบายๆอยู่แล้ว <laughs> โอเคเบ็ดหายไปแต่เลือดเราก็หายไปค่อนข้างเยอะนะครับเป็น 700,000 นะครับนะ ไม่เป็นไรครับผมเมลคิล่าเขาน่าจะใส่ทามีมาหรือเปล่า ไม่ใส่มาด้วยนะครับดูถูกเกินไปแล้วพ่อหนุ่ม อ่ะ แล้วก็ จามด้วยโจมตีหมู่แล้วกันนะครับนะ <laughs> ตายไปก่อนเลยไม่ได้ก็ล่าเป็นซอมบี้เพื่อนนักเลยนี่แน่ตามด้วยตีหมู่ของเกลด้านะครับผมไม่รอดนะทั้งโอ้โห แม่งแค่ปาดก็หายไปครึ่งหลอดละ เรียบร้อยครับผมกดยอมแพ้ไปเรียบร้อยนะครับเกลด้าตัวมะเร็ง <laughs> ไม่เคยหนีมึงพ้นเลยนะตั้งแต่การประลอง top 100แล้วยาวนานเหลือเกินมึงอยู่มาได้นานมากเป็นตัว600ที่แบบ meta โคตรแบบล้มทุกตัวในสนามล้มตัวฟงตัวเฟสไม่สนใจอ่ะ <laughs> อ่ะตาต่อไปนะผมเจอทีมกับ ป่า5 ปีนะครับผมเนาะก็มากับ เผ่ามนุษย์ทั้งหลายแหล่นะครับผมแต่ก็เราไม่กลัวอยู่แล้วนะ <laughs> เพราะว่าป่าน่ะมันแพ้สีฉันไงล่ะเกลด้าได้พูดไว้นะครับนะจัดไป เรียบร้อยครับผมปาดไปดิ ครึ่งหลอดครับบอกเลย ครึ่งหลอดแน่ๆอะ โอ้โหป่ากูกากเลือดแล้ว <laughs> โอ้โหแล้วการ์ดเกลด้าผมอย่างสวยนะการ์ดเกลด้าสวยอย่างนี้ป่านะครับมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ตุยได้เลยนะ โจมตีไปหนึ่งทีครับผม ไม่มีผลอะไรนะครับผมตามด้วยเธอโจมตีหมู่มาด้วยนะครับแล้วก็ป่ามาไหมไม่มานะครับนะ ไม่มาอย่างนั้นเหรอไม่มาก็หายไปซะ <laughs> ขอเช็คเลือดแป๊บนะครับผมนะ700,000อีกแล้วนะครับผมไปเจอกันหน่อยแล้วกันนะ กูปาดไปก่อนเลยนะครับเก็บหมู่ไหม แม่งเกลด้ามันโกงจริงผมอะโคตรเบื่อมันเลยเว้ยผมอยากให้มัน nerf สักทีเว้ยแต่แม่ง ดูดิการ์ดเกลด้ามาอย่างนี้ชนะแบบใสๆมากนะครับนะ หมู่มางั้นเหรอต้องหมู่กลับแล้วสินะ <laughs> เอาไปพ่อหนุ่มไป ปาดไปทีนึงครึ่งหลอดอะแล้วก็ทิ่มไป โกงเกิน ไปครับผมตาต่อไปนะครับผมตาที่3นะครับไปต้องบอกว่าคลิปเกลด้านะครับก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นคลิปที่เร็วนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าศัตรูแบบสู้ไม่ได้เลยนะครับนะยกเว้นว่าเจอเกลด้าด้วยกันเองนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเจอไหมนะเกลด้าด้วยกันเองนะครับตาต่อไปนะครับผมตาที่เท่าไหร่วะที่3นะครับผมเจอกับเอ้ยทีมเดิมไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเจอกับอะไรวะยอดเหรอ โอ้ว่ะอู้เดี๋ยวการ์ดเกลด้าเราสวยเหมือนกันนะครับผมถ้าเขาปิดเกลด้าเราไม่ได้นะรับรอง สนุกแน่ <laughs> เลื่อนการ์ด1ที2ทีนะครับผมแล้วไม่ตีมานะครับผมทุบมาเกลด้าเกือบตายเหมือนกันนิดเดียวพ่อหนุ่มทำดีแล้วครับทำดีแล้วนะ เช็คเลือดแป๊บ400,000นะครับผมขอเกลด้าแดงนะครับแน่นอนว่าเราจะปาดหมู่ไปก่อนตามด้วย เดียวนะครับแล้วก็หมู่นะครับเพื่อเอาชัวร์นะไม่ได้นะครับผมเรามีประสบการณ์แล้ว <laughs> ฆ่าก่อนเลยนะครับเมลาคิล่านะครับตายไม่ตายไม่รู้นะครับแต่ตายไปแล้วนะครับ1ครับ 180,000นะ แล้วก็ปาดหมู่อีกทีนะครับผมจะเก็บ3หรือเปล่าเก็บ3เรียบร้อย <laughs> โอ้ยพี่มีประสบการณ์มาก่อนน้องกดยกเลิกไปแล้วนะครับผมโอ้โห ถือว่าเป็นแมตช์ที่เร็วเลย <laughs> ตาที่4หรือ5แล้วก็ไม่รู้นะครับแต่ก็มา เจอกับทีมอาเธอร์นะครับเราได้เปิดก่อนนะครับคิดว่าเขากินหลบหลีกมาไหมผมว่าไม่กินเพราะว่า อาเธอร์มันแต้มมันสูงไงแล้วก็พอแต้มมันสูงอะครับ มันมีโอกาสที่จะเอาตัวละครที่แบบว่า stack ต่ำหรือแต้มต่ำมาได้นะครับผมว่าไม่กินผมปาดหมู่ไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ อาเธอร์ถามว่าฆ่าได้ไหมผมว่าฆ่าได้เพราะมันแพ้สียังไงล่ะ <laughs> กูปาดก่อนเลยแล้วกันนี่แน่ โอ้โหแล้วก็อาเธอร์ตึงๆนะครับผมส่งทักทายมานะครับ ยินดีทักทายมาด้วยนะครับขอปาดสักทีแล้วกันนะครับ <laughs> เรียบร้อยผมเก็บ2นะครับนะ <laughs> ขอโทษด้วยนะที่กดตรงกันนะครับนะยังไงขอให้สู้ให้จบนะครับผมนะเพราะว่า เฮ้ย <laughs> เพิ่งขอเองให้สู้ให้จบโอ้ยคลิปมันสั้นนะเนี่ย5ตาแล้วเนี่ย
喉が渇い
<laughs> โอ้โหอ่ะโอเคครับผมได้ตัวมาอีก4ตัวนะผมไปลองดูนะครับผมว่าจะชนะต่อเนื่องไหมนะต้องบอกว่าเกลด้านะครับก็ยังเป็นทีมที่ผมเกลียดอยู่ดีนะ <laughs> แต่ผมต้องเข้าร่วมมันจริงๆนะครับถ้าไม่เข้าร่วมเนี่ยมันต่อต้านไม่ไหวจริง <laughs> ตาที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับผมเจอกับทีมเดิมอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยเราไม่เข็ดไม่จำอ่ะโอ้เปิดก่อนด้วย แต่เขาเปิดก่อนอยู่แล้วนี่ว่าเขาจะเลื่อนการ์ดอีกไหมนะครับหรือโจมตี2ทีนะครับเลื่อนการ์ด1ทีนะครับแล้วน่าจะโจมตีมาเลยนะครับผมนะว่าแล้วครับ1ทีเด้งเลือดมาส่งมาแล้วนะครับสติกเกอร์นะ โอ้โหเกลด้าหายไปจริง โอ้โหยกนิ้วให้เลยครับผมเขาเรียกว่าเกิดการเรียนรู้นะ <laughs> เขาเกิดการเรียนรู้นะครับนะ ถามว่ายังชนะได้ไหมนะครับผมก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะเขาเรียกอะไรนะ ที่จะมีความหวังนะครับแล้วก็เล่นให้จบให้ได้นะ ลองดูแล้วกันว่าจะชนะได้ไหมนะครับนะ อ่ะจะพยายามแล้วกันนะ <laughs> จะพยายามแล้วกันนะครับนะ โอเค มา เขาเปิดก่อนเดี๋ยวต้องดู CC หน่อยแล้วกันนะครับนะเพราะว่าเขาทำให้เราแต้มลด <laughs> ต้องจัดการแล้วโอ้ ปาดมาหายหมดเลยนะเนี่ย แย่แล้วครับ ถามว่าเราล้างได้ไหมเราล้างเราก็ล้างได้นะ ใช่ปะ เออเราล้างได้เว้ยแต่ว่า สุดท้ายแล้วอะถ้าล้างไปอะเราก็จะ อ่ะล้างไปก่อนเลย <laughs> ล้างไปแล้วอ่ะพยายาม ไม่ไหวแล้วพ่อหนุ่มง่วงนอนเหลือเกินขอจบได้ไหมหรือขอกดออกได้ไหม ขอเบ็ดพี่ตีสักทีเถอะน้อง ไว้ชีวิตเบ็ดพี่นะ เมลากิล่ามาแล้วนะครับ สูบเลือดมาหนึ่งทีนะครับเขาอาจจะกำลังต่อให้เราหรือเปล่านะครับนะ อ่ะไม่ต่อซะด้วย ไม่ต่อซะด้วยเอาว่ะเซลดิดยืนนิ่งเลยนะ เซลดิดยืนนิ่งก็จัดไปนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว <laughs> เซลดิดยืนนิ่งไม่มีปัญหาอยู่แล้วจังหวะนี้นะครับนะ อุ้ยโอ้โหถ้าเลื่อนการ์ดหมดเลยนั่นน่ะ ลากิล่าเหรอ ไป คือผมคิดว่าเขากำลังประมาทอยู่นะครับผมจะใช้ความประมาทนี้ชนะเขานะครับนะ ต้องลองดูว่าสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับนะ จะประมาทไปถึงไหนนี่แน่ <laughs> โอ้โหแต่ว่าถ้าเล่นกับการันน่าจะสนุกนะเนี่ย ดู buff อุ้ยถ้าการันได้ buff ขนาดนี้ น่าหนุก <laughs> ถ้าการันมันได้ buff ขนาดนี้หรือว่าพวกอาเบโดหรืออะไรพวกนี้ถ้ามันได้ buff ขนาดนี้มันจะเก่งขนาดไหน ชิบหายแล้วเขาไม่น่าจะไว้ชีวิตผมแล้ว <laughs> โดนแล้วกู โอ้โหเรียบร้อยครับผม ก็ยกนิ้วให้หนึ่งทีนะครับผมสำหรับความแก้แค้นได้ของเขานะแล้วก็กดออกแล้วกู <laughs> โอเค อ่ะเผื่อเจอเขาอีก3ตานะครับผมจะดูซีซีเขาไว้นะอย่าบอกนะ โอเค ให้พี่เดินสะดวกเถอะไอ้สอง <laughs> มา หายไปซะ ปาดไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ เท่มากเกียวด้า เรียบร้อยครับ ตีหมู่ไปอีกหนึ่งทีนะ อุ้ยเกียวด้ามาแล้ว <laughs> เฮ้ยป่าไม่รอดแน่ตั้งท่าก็ตั้งท่าไปเถอะ อย่าบอกนะว่าใบ skill อะ ขั้นสองวะเรียบร้อย ล้างก็ไม่ได้ <laughs> แย่ละ มีวิธีเดียวก็คือการ ล้างตีนะครับ2ทีนะได้อยู่นะ1แล้วก็2แล้วก็ รวมการ์ดไปนะครับมาอ่ะทำได้แค่นี้อะตอนนี้ โอเค มา พร้อมแล้ว <laughs> พร้อมแล้ว ใบแก ใบเก่งอะเราอะ อุ้ยใบเก่งแถมยังมีลดเกรดอีก <laughs> แล้วก็ปาเดินมาโซเดมาคอมและชูนิ้วมาก่อนแล้ว ไม่ตายนะเลือดเยอะบอกเลย <laughs> เอาละครับถึงเวลาละ เช็คเลือดแป๊บ 800,000 คิดว่ารอดปะล่ะ คิดว่าถ้าคิดว่ารอดก็ถ้าคิดว่ารอดก็ลองดูสิ <laughs> เมลคิล่าเดี๋ยวนะ ตีไปก่อนแล้วกันนะผมเอาป่าให้ตายก่อนนะ ไหลเป็นน้ำ <laughs> มันไหลเป็นน้ำจริง เอ้า ทุกคนผมสาบานผม ในหัวผมอะคือป่า5 ปีเว้ย ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้ว่ามันไม่ใช่ป่า5 ปี <laughs> เหี้ย เวรกรรมละ <laughs> โดนหลอกล่อนี่หว่า โอ้ โดนรถนันตีแก เฮ้ยกอเธอร์รู้สึกว่า เราน่ารำคาญว่ะ ไปถึงเวลาแล้วกอ จริงผมนึกว่าป่า5 ปีจริงๆนึกแบบในหัวคือแบบ mindset แบบว่าตั้งไว้เลยว่าป่า5 ปี <laughs> โดนไปตั้งป่า5 ปี นี่แน่หลอกกูดีนักหรือกูหลอกตัวเองวะไม่แน่ใจเหมือนกัน ไป ยิง เลเซอร์ไปซะป่า5 ปีอะ <laughs> มึงมาป่า5 ปีใส่กูนี่แน่ อันติกูมาแล้วโดนแน่ป่า5 ปีอะนะ ลดเกรดไปก่อนอีกหนึ่งทีนะผมทนทานเลยนะ <laughs> กูติดทนทานแล้ว เฮ้ยเราดีเรามีโอกาสแสดงเลือดล้านห้าให้เพื่อนๆดูนะครับนะ ขอสักหน่อยแล้วกันนะครับผมขอโชว์เลือดล้านห้าให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกันนะครับนะ
あなたの血はどんな味かしら。
อันติแป๊บ โอ้ damage 1 ล้าน What the fuck <laughs> damage 1 ล้านในโหมด Chaos ด้วยนะ
これなら避けられる。
โอ้ Oh my โอ้ ดูเลือดดูเลือดดูเลือดทุกคนดูเลือดดูเลือด 1,590,000ในโหมด Chaos ที่เป็นโหมดเหมือนแบบโหมดสามัญยกระดับที่แบบ ไม่สนอุปกรณ์อะทุกคน 1,590,000 <laughs> เยอะปะล่ะ เยอะมาก ปาดทีหาย <laughs> โอ้โหเกลด้าเลือด 1,590,000เนี่ยทุกคน อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับทีมเกลด้า
喉が渇いた。
เป็นทีมที่ผมไม่ชอบนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรนะส่วนคอนเทนต์ tier list PVE นะครับผมจัดเรียงให้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวหวังว่าเพื่อนๆก็คงชอบนะครับผมโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมเล่นเกมให้สนุกครับขอบคุณครับผม